สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีเกมมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเกมที่เล่นแล้วได้เงินจริงๆนะคะ เงินเข้า Wallet โดยตรงเลย นั่นก็คือเกมนี้นะคะ สามารถโหลดใน Play Store ได้เลยนะคะ ทางเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปไว้ให้นะคะ กดเข้ามานะคะ หน้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือให้เชิญเพื่อนนะคะ เราก็จะได้เงินค่ะ แล้วก็จะมีของรางวัลประจำวันนะคะ เราก็จะกดเข้าไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กดนะคะ พอมาหน้าเกมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เล่นเกมนะคะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูก่อนนะคะ เล่นเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ารางวัลจะขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ นี่คือรางวัลหมุนวงล้อนะคะ พอขึ้นมาแบบนี้เราก็กดหมุนนะคะ มันจะให้เราดูวิดีโอนะคะ พอดูจบก็กดออกไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะหมุนวงล้อนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นเพชรนะคะ เพชรก็สะสมไปแลกเป็นเงินได้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีหีบสมบัติอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ให้เราเล่นเราก็เล่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เล่นเป็นประมาณนี้ แล้วก็หมุนมารับรางวัลอีกนะคะ ก็จะหมุนรางวัลเอาเงินนะคะ รอบนี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะก็คือกดรับรางวัล แล้วก็ถอนเข้าบัญชี True Money เลยนะคะ ถอนสำเร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูเงินที่เข้านะคะ ดูการแจ้งเตือนด้านบนเลยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเงินเข้านะคะ ใครที่ว่างๆก็โหลดมาเล่นได้นะคะ ก็สะสมเงินไปเรื่อยๆ สะสมเพชรไปแลกเป็นเงินนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปที่รายการนะคะ นี่คือรายการที่เล่นมานะคะทุกคน วันนี้เพิ่งได้เล่นนะคะ ยังยังแบบไม่ได้เล่นเยอะ แต่ว่ามีเล่นไปเมื่อวันก่อนๆนะคะ ตามนี้เลย ก็สะสมไปเรื่อยๆ มันก็ได้เป็นเงินหลายบาทอยู่นะคะ สำหรับใครที่อยากจะเล่น อยากจะหารายได้เพิ่มนะคะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ไปหาโหลดกันมาเล่นนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ